ค่ะ
ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นงานบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องครุฑา
ค่ะ
นาคี
โอ้
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นการกำกับของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ
นี่
เจ้าพ่อต้นตรับนาคีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือทำมา2ภาคแล้วคราวนี้ก็เป็นภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เออ
ค่ะ
แน่นอนค่ะพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ยขึ้น เป็นผู้กำกับนะคะแล้วก็คือดูแลควบคุมการผลิตทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ร่วมด้วยนะคะนักแสดงคู่บุญคือคุณเคนภูภูมิแล้วก็น้องแต้ว ณฐพรนะคะที่โด่งดังจากละครนาคี
นี่ ค่ะ
เจ้าของวลีเด็ดที่ดังในโซเชียลอีคำแก้วมันเป็นโง่
ดังมากตอนนั้นน่ะ
จริงนะคะร่วมด้วยช่วยปั้นกันเป็นหนังนะคะกับนักแสดงมากมายนะพี่นกฉัตรชัยคุณเต้ยพงศกรเข้มหัสวีพี่บิ๊กสรุตพี่โต้งเหน่งนะคะแล้วก็อีกนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปค่ะเมื่อวานนี้เขาจัดพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่มากนะคะพี่อ๊อฟบอกกับเราว่าต้องมาบวงสรวงที่นี่เท่านั้น
อืม
ค่ะ
อืม
ที่วัดโพทองย่านพระราม2นะคะเพราะว่าเหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว
จ้ะ
แล้วต้องเป็นเวลานี้แล้วก็เป็นวันนี้ด้วย
เออ
วันเสาร์ที่ 21 เนี่ยเท่านั้นเลยนะคะเพราะหนังเรื่องนี้นะคะจะว่าด้วยเรื่องราวของนักรบและความเชื่อของพญานาคและก็พญาครุฑ
ค่ะ อืม
นะคะดังนั้นต้องให้ท่านหลวงพ่อวรานะคะซึ่งเชื่อว่าเป็นราชาแห่งครุฑ
องค์นี้นะคะ
มาทำพิธีให้นะคะและให้คุณผู้ชมดูบายศรีรูปพญาครุฑกับพญานาคเก้าเศียรนี่สิคะต้องบอกว่าสวยงามยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ โอ้โฮ
คือเดินเข้าไปแล้วคือปกติเนี่ยเทวาลัยตรงนี้เขาจะไม่มีโต๊ะหมู่บูชาโต๊ะบวงสรวง
ขนลุกเลยนะ
ค่ะ
เลย
จะไม่มีของอะไรมา
เออ
แต่
วางถวายเลย
ครั้งนี้หลวงพ่อวราแบบให้เป็นพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าบายเสียนี่สวยงามแต่แฝงความขลังเหลือเกินนะคะโดยหลวงพ่อวรายังได้ทำการเจิมอักขระลงที่กรอบรูปนะคะแล้วก็บทละครครุฑา นาคีด้วยนะคะซึ่งพี่แจ๊กกะลีนนะคะไปร่วมพิธีครั้งนี้ด้วยนะคะบอกเลยว่าขลังมากจริงๆค่ะเพราะ
เหรอ
จ้ะ
ว่าช่วงเช้าระหว่างทำพิธีอย่างที่ทราบกัน
ค่ะ
กรุงเทพมหานครรวมไปถึงปริมณฑล
ฝนตก
ฝนตกคุณผู้ชมนะคะก็คือปรากฏว่าระหว่างทำพิธีเนี่ยคือแดดเปรี้ยงเลยร้อนอะนะคะแต่ปรากฏว่าพอเสร็จพิธีเสร็จปุ๊บโอ้โหฝนตกมาสู้ใหญ่เลยนะคะ
โอ้ ค่ะโอ้ ค่ะ
ส่วนเลขมงคลงานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็จัดให้เช่นเคยค่ะนั่นก็คือฤกษ์ดีในการบวงสรวงคือเวลา 09.20 นาที
9
9:20 นาทีนะคะของวันที่
อา
21 กันยายน 2567 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
920
ซึ่งในงานก็เจอสาวแต้วนะคะต้องบอกว่าเป็นการกลับมาร่วมงานอีกครั้งกับพี่ออฟรวมไปถึงนักแสดงอีกหลายคนนะคะเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหอย่าว่าแต่แฟนๆรอคอยเลยตัวเองก็รอคอยแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะไป
ค่ะ
ค่ะ
ฟังเสียงเจ้าแม่นาคี comeback แล้วค่ะ
คือตั้งแต่ที่ ถ่ายภาพยนตร์เรื่องที่แล้วจบไปหรือว่าล่าสุดที่เคยทำก็เฝ้าคิดตลอดว่าเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้กลับมาจะกลับมาในรูปแบบไหนละครหรือหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีแล้วก็แบบเป็นโอกาสที่ดีที่ได้กลับมาเล่า ใน part ของความเป็นนาคี part ของแต้วเองที่เป็นนักแสดงแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วแต้วว่าทุกคนก็ทำให้เต็มที่ในแต่ละ part ของแต่ละคน
ส่วนที่หลายคนเป็นห่วงนะคะว่าอ้าวแต้วมารับภาพยนตร์แล้วคิวงานแต่งล่ะจะเป็นยังไงนะคะเจ้า
เออ
เออ
ตัวบอกว่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะเพราะว่าเคลียร์คิวแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าจัดงานพิธีแน่นอนนะคะต้นปีห่น้าค่ะก็เป็น
คะ
จ้ะ
ว่าแฟนๆติดตามได้นะคะ
อืม
กลับมาแล้วนะคะอีคำแก้วมันเป็นงู
เอ
โอ
เจ้าแม่นาคีขอ้ง
อ
ค่ะ
เรา
เมื่อวานนี้ไปเจอก็ต้องแซวนิดนึงนะคะแต่งเลยแต่งเลย
น่ะ
คือเราก็เชียร์ให้เคนภูภูมิเนี่ยค่ะยกขบวนขันหมากไปสู่ขอแฟนสาวเอสเธอร์แต่งงานสักที
โอ้โฮ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะเป็นคู่รักคู่ลุ้นที่ลุ้นจริงๆค่ะ
เนาะตอนนั้นเขามีปัญหา
จริง
รักๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวคราวที่เราต้องไปตามง้อผ่านสื่อคุณผู้ชมนะคะจำกันได้ไหมคะตอนนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเขาออกการงอนผ่านสื่อไปเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณเคนภูภูมิใช้
กันน่ะ เออ
ค่ะ
คำว่าละเลยละกันไม่มีเวลาให้นะคะ
เออ เนาะ
จนท้ายที่สุดเราก็ช่วยลุ้นแล้วก็ฝ่ายชายง้อจนสำเร็จค่ะโดยหนุ่มเคนเนี่ยเขาเปิดใจล่าสุดเลยนะคะเมื่อวานนี้บอกว่าร่างความนิ่งของแฟนสาวตอนนั้นบอกเลยน่ากลัวสุดๆนะคะถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นคือ
เหรอเออ
just like a monster อ๋อแบบนั้นเลย
ว้าย
ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วจ้านะคะแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณเคนเนี่ยพยายามปรับปรุงตัวนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นลูกแมวแล้วเนาะ
ในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปไอ้คำว่าละลงละเลยไม่มีแน่นอนเพราะว่าคำเดียวเลย
เออ
ผมไม่อยากจะเจอร่างนั้นอีกต่อไปแล้ว
ว้าย
เพราะว่ามันสยองขวัญสุดๆนะคะอันนี้แซวจ้ะส่วนเรื่องแต่งเนี่ยขอเวลาอีกสักพักเพราะว่าต่างคนยังต่างทำงานอยู่นะคะแต่ว่าที่
เออนะ อืม
confirm แล้วแต่งแน่คนนี้เอสเธอร์เท่านั้น only
เอ้ ย
น่าจะสักพักครับสักพักตอนนี้เดี๋ยวลุยกันให้เต็มที่ก่อนครับเราเองเราก็รู้แล้วว่า เราต้อง เขาต้องการยังไงแล้วที่เราขาดไปมันคืออะไรอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราอาจจะแบบอยากจะมุ่งเรียนรู้มุ่งไปในทางของเราที่แบบที่อยากทำ passion มันเยอะจนบางทีแบบเหมือนเราวิ่งเร็วเกินไปแล้วแบบ เขาเดินอยู่ใช่เขาวิ่งไม่ทันไม่มีคำสัญญาอะไรแต่แค่ ผมบอกว่าผมจะปรับปรุงตัวแล้วในเรื่องที่ผมขาดไปในเรื่องที่แบบ เรา เร็วเกินไปเราก็ไม่ได้ดูแลเขามากพออย่างเงี้ยครับ